สวัสดีครับน้องหมี สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นของเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหุ้นตัวใหญ่อีกตัวในแวดวงสุขภาพ นั่นก็คือ CENTENE Corporation หรือที่เรียกสั้นๆว่า CNC นั่นเองครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะเขากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญเลยนะฮะ
โอ้โห แค่เกริ่นก็ตื่นเต้นแล้วค่ะพี่กระทิง CENTENE เนี่ย น้องหมีเคยได้ยินชื่อนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างอะค่ะ
ได้เลยครับน้องหมี เดี๋ยวพี่กระทิงจะเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเลยนะครับ CENTENE เนี่ยมีปรัชญาหลักคือ เขาเชื่อว่าการดูแลสุขภาพที่ดีมีคุณภาพเนี่ยเกิดขึ้นได้ดีที่สุดในระดับท้องถิ่นครับ กลยุทธ์นี้ก็เลยเป็นการที่บริษัทเขาเนี่ยดำเนินงานผ่านแบรนด์ แล้วก็ทีมงานในท้องถิ่น เพื่อให้บริการด้านสุขภาพที่เข้าถึง แล้วก็ละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมด้วยนะ นี่แหละครับคือจุดเด่นสำคัญของเขาที่ทำให้สามารถปรับแต่งบริการให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของชุมชนต่างๆ ทั่วสหรัฐอเมริกาได้เลยนะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่กระทิง แล้วบริษัทนี้ใหญ่แค่ไหนเหรอคะ ดูเหมือนจะเน้นงานบริการมากๆเลยอะ
ใช่แล้วครับน้องหมี CENTENE เนี่ยเป็นบริษัทระดับ Fortune 500 เลยนะ ปี 2023 เนี่ยเขาอยู่อันดับที่ 25 เลย เป็นองค์กรด้านการดูแลสุขภาพชั้นนำที่ให้บริการผลิตภัณฑ์การดูแลสุขภาพแบบครบวงจร แก่ประชากรมากกว่า 1 ใน 15 คนทั่วประเทศเลยนะครับ ด้วยขนาดองค์กรที่ใหญ่โตแบบนี้เนี่ยก็ช่วยสร้างความได้เปรียบในการดำเนินงาน แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่สำหรับการพัฒนาโปรแกรมทางคลินิกด้วย เขาเน้นให้บริการกับกลุ่มผู้มีประกันไม่เพียงพอ แล้วก็ผู้ที่ไม่มีประกันเป็นหลักเลยนะ ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่มีความต้องการด้านสุขภาพที่ซับซ้อน แล้วก็ได้ประโยชน์จากรูปแบบการดูแลแบบบูรณาการของ CENTENE แถมยังให้ความสำคัญกับปัจจัยทางสังคมที่ส่งผลต่อสุขภาพด้วยครับ
สุดยอดไปเลยค่ะพี่กระทิง แล้วธุรกิจหลักๆของเขามีอะไรบ้างคะ
ดีเลยครับน้องหมี มาดูที่การวิเคราะห์เชิงลึกรายส่วนธุรกิจกันนะครับ CENTENE เนี่ยมี 3 เสาหลักในการดำเนินงานเลยนะ เสาหลักแรกเลยคือ Medicaid ครับ นี่คือสายธุรกิจที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มั่นคงที่สุดของ CENTENE เลยนะ บริษัทเขาเนี่ยเป็น Managed Care Organization หรือ MCO ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสำหรับโครงการ Medicaid เลยนะครับ แถมยังเป็นผู้นำในรัฐสำคัญสำคัญอย่างแคลิฟอร์เนีย ฟลอริดา นิวยอร์ก แล้วก็เท็กซัสด้วยนะครับ
ว้าว ใหญ่มากๆเลย แล้วบริการที่เขามีให้ใน Medicaid มีอะไรบ้างอะคะ
บริการที่นำเสนอเนี่ยครอบคลุมโครงการต่างๆ เพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Temporary Assistance for Needy Families หรือ TANF Medicaid Expansion Children's Health Insurance Program หรือ CHIP Aged Blind or Disabled ABD Long Term Services and Supports LTSS แล้วก็โครงการสำหรับเด็กในความดูแลของรัฐด้วยนะครับ ส่วนรายได้หลักเนี่ยก็มาจากค่าบริการรายหัวต่อเดือน หรือที่เรียกว่า per member per month capitation payments ที่ได้รับจากรัฐบาลของแต่ละรัฐนั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเสาหลักที่สองล่ะคะพี่กระทิง
เสาหลักที่ 2 คือ Medicare ครับ Centene เขาก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ Medicare ที่หลากหลายเลยนะ โดยมุ่งเน้นการดูแลที่เน้นคุณค่า หรือ value based care สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีสิทธิ์อื่น ๆ ด้วย ผลิตภัณฑ์เขาก็จะมีแผน Medicare Advantage Medicare Supplement Dual Eligible Special Needs Plans แล้วก็แผนยาตามใบสั่งแพทย์ของ Medicare หรือ Medicare Prescription Drug Plans ด้วยครับ ที่สำคัญเชิงกลยุทธ์เลยก็คือ การมุ่งเน้นไปที่ D-SNPs เนี่ยแหละครับ ที่เป็นส่วนสำคัญในการเติบโต โดยใช้ประโยชน์จากฐานธุรกิจ Medicaid ที่กว้างขวาง เพื่อให้บริการแก่บุคคลที่มีสิทธิ์ทั้ง 2 โปรแกรมเลย
เลิศมากค่ะ แล้วเสาหลักสุดท้ายคืออะไรคะพี่กระทิง
เสาหลักสุดท้ายคือ Commercial ครับ ส่วนธุรกิจนี้เนี่ยประกอบด้วยแผนประกันสุขภาพ ที่เสนอขายผ่านตลาดกลางประกันสุขภาพ หรือ ACA Marketplace แล้วก็กลุ่มนายจ้างด้วยนะ Centene เนี่ยเคยเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในตลาดกลางประกันสุขภาพของประเทศเลยนะ ซึ่งเคยเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญมาก แต่ตอนนี้แหละครับที่น้องหมีต้องสนใจ เพราะมันกลับกลายเป็นแหล่งที่มาของอุปสรรคทางการเงินครั้งใหญ่ไปแล้วครับ ผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้ก็รวมถึงแผนประกันสุขภาพสำหรับบุคคลทั่วไป แล้วก็แผนสำหรับกลุ่มนายจ้างขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยนะ
ฟังดูมีทั้งเรื่องดีและเรื่องน่าเป็นห่วงเลยนะคะ แล้วเขามีบริการพิเศษอื่นๆอีกไหมคะพี่กระทิง
มีแน่นอนครับน้องหมี รูปแบบธุรกิจของ Centene เนี่ยยังรวมถึงบริการพิเศษต่างๆ ด้วยนะ เช่น การจัดการสิทธิประโยชน์ทางเภสัชกรรม ผ่าน Envolve บริการด้านสายตา ทันตกรรม และก็สุขภาพจิตด้วยนะ บริการพวกนี้ไม่ใช่แค่ส่วนเสริมนะ แต่มันเป็นส่วนสำคัญของปรัชญา สุขภาพองค์รวม หรือ Whole Health ของบริษัทเลย โดยมีเป้าหมายเพื่อควบคุมต้นทุนการดูแลทั้งหมด ผ่านการจัดการความต้องการของสมาชิกอย่างครบวงจรเลย แถมผ่านบริษัทย่อย Centurion นอกจากนี้ Centene ยังเป็นผู้ให้บริการดูแลสุขภาพในสถานพินิจอีกด้วยนะ และที่สำคัญอีกอย่างคือ บริษัทเขาเน้นย้ำถึงการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แล้วก็แนวทางที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เพื่อจัดการดูแล ปรับปรุงผลลัพธ์ แล้วก็ให้สมาชิกกับผู้ให้บริการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพที่สำคัญได้ด้วย
ว้าว แบบนี้คือเขาดูแลครบวงจรจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับน้องหมี รูปแบบการดำเนินงานที่เน้นความเป็นท้องถิ่นของ Centene เนี่ยช่วยสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่ชัดเจน ในการชนะและรักษาสัญญากับ Medicaid ระดับรัฐเลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือ โครงสร้างแบบกระจายอำนาจนี่แหละครับ ที่ทำให้บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่กระจัดกระจาย และก็ซับซ้อนในการดำเนินงาน อย่างที่เราเห็นได้จากแรงกดดันล่าสุด ที่เกิดจากการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์ Medicaid ผลกระทบยังไม่ได้เกิดขึ้นในระดับประเทศนะ แต่มันเป็นปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละรัฐเลยครับ ดังนั้นจุดแข็งหลักของบริษัทเนี่ยจึงกลายเป็นจุดอ่อนไปในเวลาเดียวกันเลยครับ ความสำเร็จของบริษัทก็เลยขึ้นอยู่กับความสามารถในการจัดการสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบ และก็ต้นทุนที่แตกต่างกันหลายสิบแห่งพร้อม ๆ กันครับ
ฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องการควบคุมต้นทุนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ นอกจากนี้แล้วน้องหมี การบูรณาการบริการพิเศษเข้าไว้ด้วยกันเนี่ย ก็เป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการควบคุมอัตราส่วนค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ หรือ Medical Loss Ratio หรือ MLR นะครับ แต่ประสิทธิภาพของกลยุทธ์นี้เนี่ยกำลังถูกทดสอบอย่างหนักเลย จากแรงกดดันด้านต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในบางประเภทบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพจิต และก็ยาที่มีราคาสูงเนี่ยถูกระบุอย่างชัดเจนในการถอนเป้าหมายทางการเงินเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ว่า เป็นปัจจัยหลักที่กดดันอัตรากำไรของธุรกิจ Medicaid เลยครับ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่ารูปแบบธุรกิจแบบบูรณาการเนี่ยอาจจะไม่สามารถควบคุมต้นทุนในส่วนที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่ตั้งใจไว้ หรือไม่ก็อัตราการเบิกจ่ายจากรัฐอาจจะไม่เพียงพอ จนบดบังประโยชน์ของการบูรณาการไปนั่นเองครับ
อือหือ ฟังดูเครียดเลยค่ะพี่กระทิง งั้นมาดูทิศทางเชิงกลยุทธ์ของเขาบ้างดีกว่าค่ะ เขามีแผนอะไรบ้างคะ
ครับน้องหมี มาดูทิศทางเชิงกลยุทธ์และการสร้างมูลค่าของ Centene กันนะครับ เขามีแผนการสร้างมูลค่าหรือ Value Creation Plan ที่ประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2021 โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มกำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้ว หรือ Adjusted Dilute EPS อย่างมีนัยสำคัญภายในปี 2024 ผ่าน 3 เสาหลักด้วยกันนะ
สามเสาหลักมีอะไรบ้างคะพี่กระทิง
เสาหลักแรกเลยคือการประหยัดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ครับ บริษัทเขาได้ดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ซึ่งรวมถึงการลดขนาดพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ลงอย่างมากเลยนะ คาดว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ปีละ 180 ล้านดอลลาร์ถึง 200 ล้านดอลลาร์เลยครับ อัตราส่วนค่าใช้จ่าย SG&A ที่ปรับปรุงแล้วก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่ดีขึ้นด้วยนะ โดยลดลงจาก 8.9%ในปี 2023 แล้วก็มีเป้าหมายอยู่ที่ 8.1 ถึง 8.7%สำหรับปี 2025 ครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วเสาหลักที่สองล่ะคะ
เสาหลักที่ 2 คือการปรับปรุงอัตรากำไรขั้นต้นครับ เสาหลักนี้แหละครับที่เผชิญกับความท้าทายมากที่สุด แผนนี้มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงอัตรากำไรผ่านการปรับพอร์ตโฟลิโอแล้วก็การจัดการต้นทุนทางการแพทย์ที่ดีขึ้น แต่ทว่าการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์ Medicaid แล้วก็การเสื่อมถอยของกลุ่มความเสี่ยงในตลาด ACA เนี่ยได้สร้างแรงกดดันอย่างรุนแรงต่อ MLR ครับ ซึ่งขัดแย้งกับเป้าหมายนี้โดยตรงเลย
อุ๊ย ฟังแล้วกังวลแทนเลยค่ะ แล้วเสาหลักสุดท้ายล่ะคะ
เสาหลักที่ 3 คือการจัดสรรเงินทุนเชิงกลยุทธ์ครับ เสาหลักนี้มีการดำเนินการอย่างแข็งขันเลยนะ Centene เนี่ยได้เสร็จสิ้นการขายสินทรัพย์ที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักไปแล้วถึง 11 รายการเลยครับ รวมถึงธุรกิจในต่างประเทศอย่าง Circle Health แล้วก็ Operose Health ด้วย เพื่อมุ่งเน้นไปที่โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐเป็นหลัก บริษัทยังได้ดำเนินการซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่องด้วยนะ โดยอนุมัติเพิ่มวงเงินในโครงการอีก 3,000 ล้านดอลลาร์ในเดือนมิถุนายน 2022 แล้วก็อีก 2,000 ล้านดอลลาร์ในเดือนธันวาคม 2022 ซึ่งส่งผลให้มีการซื้อหุ้นคืนไปแล้ว 101 ล้านหุ้นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเลยนะ
แปลว่าแผนการสร้างมูลค่านี้เป็นยังไงบ้างคะพี่กระทิง
สรุปแล้วเนี่ยแม้ว่าแผนการสร้างมูลค่าจะประสบความสำเร็จในการปรับโครงสร้างบริษัท แล้วก็คืนทุนให้กับผู้ถือหุ้นนะ แต่เป้าหมายหลักด้านการเงินในการปรับปรุงอัตรากำไรเนี่ยกลับถูกบั่นทอนจากปัจจัยภายนอกที่ไม่คาดคิดครับ สิ่งนี้แหละครับที่บังคับให้บริษัทต้องทบทวนทิศทางผลประกอบการใหม่ทั้งหมดเลย
แล้วผลประกอบการทางการเงินของเขาเป็นยังไงบ้างคะ อยากรู้แล้วค่ะ
ได้เลยครับน้องหมี มาดูการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานทางการเงินของ Centene ในช่วงปี 2023 ถึง 2025 กันนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายแนวโน้มรายได้และจำนวนสมาชิกให้ฟังก่อนนะครับ รายได้รวมของ Centene เนี่ยเติบโตขึ้น 6%ในปี 2024 เป็น 163.1 พันล้านดอลลาร์เลยนะ และสำหรับไตรมาสแรกของปี 2025 เนี่ย รายได้รวมอยู่ที่ 46.6 พันล้านดอลลาร์ครับ เพิ่มขึ้นถึง 17%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลยนะ การเติบโตนี้เนี่ยได้รับแรงหนุนหลักจากส่วนธุรกิจ Commercial ครับน้องหมี แม้ว่าส่วนธุรกิจ Medicaid จะเผชิญกับความท้าทายก็ตาม
แล้วแต่ละส่วนธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะพี่กระทิง โดยเฉพาะ Medicaid ที่พี่บอกว่ามีปัญหา
ครับน้องหมีสำหรับ Medicaid เนี่ยรายได้ในปี 2024 เพิ่มขึ้น 1%เป็น 101.4 พันล้านดอลลาร์ครับ ถึงแม้ว่าจำนวนสมาชิกจะลดลงไป 10%เลยนะ ซึ่งมันเป็นผลกระทบจากการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์นั่นเอง แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงผลของการปรับขึ้นอัตราค่าบริการและก็ภาษีเบี้ยประกันครับ ส่วนรายได้ในไตรมาส 1 ปี 2025 เนี่ยเพิ่มขึ้น 4%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเป็น 22.3 พันล้านดอลลาร์นะ
แล้ว Commercial ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักล่ะคะ
สำหรับ Commercial โครงการ Marketplace เนี่ย ส่วนนี้เป็นกลไกการเติบโตหลักเลยครับน้องหมี รายได้พุ่งสูงขึ้นถึง 36%ในปี 2024 เป็น 33.7 พันล้านดอลลาร์เลยนะ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 31%ในไตรมาส 1 ปี 2025 เป็น 10.1 พันล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยการเติบโตของจำนวนสมาชิกที่แข็งแกร่งนั่นเอง ส่วน Medicare เนี่ยรายได้เติบโต 3%ในปี 2024 เป็น 23.0 พันล้านดอลลาร์ แล้วก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญถึง 48%ในไตรมาส 1 ปี 2025 เป็น 8.8 พันล้านดอลลาร์เลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากการเติบโตของธุรกิจแผนยาตามใบสั่งแพทย์หรือ PDP นั่นแหละครับ
ฟังดูรายได้ก็โตดีนะคะพี่กระทิง แล้วความสามารถในการทำกำไรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
นี่แหละครับน้องหมี แม้รายได้จะเติบโตนะ แต่ความสามารถในการทำกำไรของบริษัท กลับอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักเลยครับ อัตรากำไรขั้นต้นของส่วนธุรกิจ Medicaid เนี่ยลดลงไป 2.4 พันล้านดอลลาร์เลยนะ และในส่วนของ Medicare ก็ลดลงไป 272 ล้านดอลลาร์ครับ มีเพียงส่วนธุรกิจ Commercial เท่านั้นแหละครับที่อัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึง 2.6 พันล้านดอลลาร์เลย แม้มันจะมีแรงกดดันด้านอัตรากำไรนะ แต่กำไรสุทธิ CENTENE เนี่ยยังคงเติบโตจาก 2.7 พันล้านดอลลาร์ในปี 2023 เป็น 3.3 พันล้านดอลลาร์ในปี 2024 ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการถอนเป้าหมายทางการเงินในเดือนกรกฎาคม 2025 นี่แหละครับ ที่บ่งชี้ถึงผลกระทบเชิงลบอย่างรุนแรงต่อความสามารถในการทำกำไรในช่วงที่เหลือของปี โดยคาดว่ากำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วจะลดลงอย่างน้อย 2.75 ดอลลาร์เลยนะ
โห โหดมากเลยค่ะ งั้นเรามาดูอัตราส่วนค่าใช้จ่ายทางการแพทย์หรือ MLR/HBR กันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้น้องหมีไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะพี่กระทิง
ได้เลยครับน้องหมี HBR หรือ Medical Loss Ratio หรือ MLR เนี่ยคืออัตราส่วนที่แสดงว่าบริษัทประกันใช้เงินค่าเบี้ยประกันไปกับการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้สมาชิกมากแค่ไหนครับ ถ้า HBR สูงขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าความสามารถในการทำกำไรลดลงนะ HBR โดยรวมของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 87.7%ในปี 2023 เป็น 88.3%ในปี 2024 ครับ และในไตรมาส 1 ปี 2025 เนี่ยอยู่ที่ 87.5%เพิ่มขึ้นจาก 87.1%ในไตรมาส 1 ปี 2024 ด้วยนะ การเพิ่มขึ้นนี้เนี่ยมีสาเหตุหลักมาจากกลุ่มผู้ป่วยที่มีความรุนแรงของโรคสูงขึ้นหรือ higher acuity ในธุรกิจ Medicaid หลังจากการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์ครับ แล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้นในธุรกิจ Medicare ด้วยนะ ล่าสุดบริษัทคาดการณ์ว่า HBR ของ Medicaid ในไตรมาส 2 ปี 2025 เนี่ยจะสูงกว่าไตรมาส 1 อีกนะ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนถึงแรงกดดันต่อเนื่องต่ออัตรากำไรเลยครับ
ฟังแล้วใจหายเลยค่ะ แล้วเรื่องงบดุลกับกระแสเงินสดล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ณวันที่ 31 มีนาคม ปี 2025 เนี่ย บริษัทมีสถานะเงินสดที่แข็งแกร่งเลยนะน้องหมี โดยมีเงินสด เงินลงทุนและก็เงินฝากที่ติดข้อจำกัดรวม 37.0 พันล้านดอลลาร์ครับ หนี้สินรวมอยู่ที่ 18.3 พันล้านดอลลาร์ครับ แต่ประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยก็คือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ลดลงอย่างมากในปี 2024 เหลือเพียง 154 ล้านดอลลาร์นะ จาก 8.1 พันล้านดอลลาร์ในปี 2023 ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากลูกหนี้ค่ายาที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เจ้าหนี้การปรับความเสี่ยงที่ลดลงครับ การลดลงอย่างมากของกระแสเงินสดในปี 2024 นี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าอย่างสำคัญถึงแรงกดดันด้านงบดุลที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยนะน้องหมี ซึ่งมันก็ปรากฏชัดในการประกาศในเรื่องของการขาดดุลจากการปรับความเสี่ยงในเวลาต่อมานั่นเอง การลดลงของเจ้าหนี้การปรับความเสี่ยงสุทธิ ในรายงานกระแสเงินสดปี 2024 เนี่ยบ่งชี้ว่า CENTENE คาดว่าจะต้องจ่ายเงินออกไปน้อยลง หรือได้รับเงินมากขึ้นจากโครงการปรับความเสี่ยงในปีก่อนหน้าครับ แต่การประกาศในเดือนกรกฎาคมปี 2025 เนี่ยกลับเปิดเผยความเป็นจริงที่ตรงกันข้ามกับสิ้นเชิงเลยครับ คือบริษัทจะต้องจ่ายเงินออกไปเพิ่มขึ้นถึง 1.8 ล้านดอลลาร์เลยนะ สิ่งนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าแบบโมเดลการปรับความเสี่ยงของบริษัทเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริงของตลาดเลยครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในปัจจุบันเลยนะ
โห
เรื่องเงินเงินทองทองนี่ดูน่ากลัวมากๆเลยค่ะพี่กระทิง แล้วอุปสรรคกับปัจจัยเสี่ยงสำคัญๆที่ CENTENE กำลังจะเจออยู่มีอะไรอีกบ้างคะ
มาดูอุปสรรคและปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญกันต่อนะครับ อันดับแรกเลยคือ ผลกระทบจากการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์ Medicaid ครับ หลังจากหยุดพักไป 3 ปีในช่วงการระบาดของโควิด -19 เนี่ย รัฐต่างๆ เขาก็กลับมาดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ Medicaid อีกครั้งตั้งแต่เดือนเมษายน 2023 ครับ ส่งผลให้มีผู้ถูกถอดถอนสิทธิ์ทั่วประเทศกว่า 24 ล้านคนเลยนะ แล้วในฐานะผู้บริการ MCO รายใหญ่ที่สุดเนี่ย CENTENE ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยครับ โดยสูญเสียสมาชิกไปกว่า 3 ล้านคนระหว่างไตรมาส 1 2023 ถึงไตรมาส 1 2024 เลยนะ
โหดมากเลยค่ะ แล้วปัญหาหลักที่ตามมาคืออะไรคะ
ปัญหาหลักก็คือสมาชิกที่ยังคงอยู่ในระบบ Medicaid เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีภาวะเจ็บป่วย แล้วก็ต้นทุนการรักษาสูงกว่าหรือ higher acuity ผู้ที่ถูกถอดถอนสิทธิ์ไปครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายเงินหรือ capitation rates จากรัฐต่างๆเนี่ยกลับไม่สามารถปรับขึ้นได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มความเสี่ยงนี้เลยครับ ส่งผลให้ MLR สูงกว่าที่คาดการไว้เลยนะ แม้ฝ่ายบริหารจะมองว่านี่เป็นพลวัตชั่วคราว แล้วก็มั่นใจว่าอัตราค่าบริการจะกลับสู่ระดับที่สมเหตุสมผลตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยในที่สุดนะ แต่กรอบเวลานี่สิครับที่ยังคงไม่แน่นอน
เฮ้อดูไม่จอยเลยค่ะ แล้ววิกฤตตลาดกลาง ACA ที่พี่กระทิงเกริ่นตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะ
นี่แหละครับน้องหมี เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2025 เนี่ย CENTENE เขาได้ประกาศถอนเป้าหมายทางการเงินสำหรับทั้งปี 2025 เลยนะ ส่งผลให้ราคาหุ้นดิ่งลงกว่า 30%เลยครับ สาเหตุหลักเนี่ยมาจากโครงการปรับความเสี่ยงของ ACA หรือ ACA Risk Adjustment Program ครับ ซึ่งเป็นนกลไกถาวรที่ออกแบบมาเพื่อสร้างเสถียรภาพในตลาด โดยการโอนเงินจากแผนประกันที่มีสมาชิกสุขภาพดี แล้วก็ต้นทุนต่ำกว่า ไปยังแผนที่มีสมาชิกเจ็บป่วย แล้วก็ต้นทุนสูงกว่านั่นเอง
แล้วข้อมูลที่เจอเป็นยังไงคะพี่กระทิง ทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้น
ข้อมูลเบื้องต้นจากบริษัทที่ปรึกษาด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย Wakley ซึ่งครอบคลุม 72%ของสมาชิก Marketplace ของ CENTENE เนี่ย พบว่าภาวะเจ็บป่วยโดยรวมของตลาดหรือ Market Morbidity สูงกว่าที่คาดการไว้อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ซึ่งส่งผลกระทบทางการเงินอย่างรุนแรงมาก โดยคาดว่าจะทำให้รายได้จากการโอนเงินปรับความเสี่ยงสุทธิลดลงประมาณ 1.8 พันล้านดอลลาร์เลยนะน้องหมี และส่งผลต่อกำไรต่อหุ้นที่ปรับชุ้งแล้วประมาณ 2.75 ดอลลาร์เลยครับ แถมยังคาดว่าผลกระทบจะรุนแรงขึ้นอีกเมื่อรวมข้อมูลจากรัฐที่เหลือนะ ตอนนี้ CENTENE เขาก็เริ่มยื่นอัตราเบี้ยประกันสำหรับปี 2026 ใหม่ เพื่อสะท้อนภาวะเจ็บป่วยที่สูงขึ้นนี้แล้วด้วย
แสดงว่าปัญหามันเชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับน้องหมี วิกฤตการณ์จากการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์ Medicaid แล้วก็การปรับความเสี่ยงในตลาด ACA เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเลยนะ การสิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือช่วงโควิดเนี่ยทำให้เกิดการย้ายถิ่นครั้งใหญ่ของประชากรระหว่างโครงการประกันสุขภาพของรัฐบาลครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีกว่าจำนวนมาก ถูกตัดสิทธิ์จาก Medicaid แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปหาความคุ้มครองในตลาด ACA แทน การหลั่งไหลเข้ามาของอดีตสมาชิก Medicaid ซึ่งอาจมีลักษณะความเสี่ยง แล้วก็รูปแบบการใช้บริการที่แตกต่างจากประชากรดั้งเดิมในตลาด ACA เนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ภาวะเจ็บป่วยของตลาดสูงขึ้น ซึ่งทำให้แบบจำลองของ CENTENE ผิดพลาดนั่นแหละครับ ในขณะเดียวกัน กลุ่มประชากรที่เหลืออยู่ใน Medicaid ก็มีภาวะเจ็บป่วยโดยเฉลี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยทำให้ MLR ของ Medicaid สูงขึ้นตามไปด้วยครับ ดังนั้นวิกฤตทั้งสองจึงเป็นผลสืบเนื่องกันนะน้องหมี แล้วก็ CENTENE ในฐานะผู้นำในทั้งสองตลาด ก็เลยเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนั่นเองครับ
โอ้โห ช่างเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนจริง ๆ เลยค่ะ แล้วเรื่องสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบและการเมืองล่ะคะ
อนาคตของเงินอุดหนุนที่เพิ่มขึ้นในตลาด ACA เนี่ยถือเป็นความเสี่ยงทางการเมืองเลยนะ การหมดอายุของเงินอุดหนุนเหล่านี้อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสามารถในการจ่ายเบี้ยประกัน และก็การลงทะเบียนในตลาดกลางเลยครับ นอกจากนี้โครงการ Medicare Advantage ยังคงเผชิญกับแรงกดดันด้านเงินทุน แล้วก็การปรับอัตราค่าบริการด้วยนะ ซึ่งอาจส่งผลต่อความสามารถในการทำกำไรของส่วนธุรกิจนี้สำหรับ MCO ทุกรายเลยครับ
แล้วถ้าเกิดรัฐบาลสหรัฐตัดลดงบประมาณ Medicaid จริงๆล่ะคะพี่กระทิงจะเป็นยังไงบ้าง
นี่แหละครับน้องหมี จากการประกาศล่าสุด ผลกระทบจากการตัดลดงบประมาณ Medicaid ของรัฐบาลกลางสหรัฐ มูลค่า 1 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย จะช่วยให้เห็นภาพความเปราะบางของรูปแบบธุรกิจของ CENTENE ได้อย่างชัดเจนเลยนะ
โหดมากเลยค่ะ กลไกของผลกระทบเป็นยังไงบ้างคะ
กลไกของผลกระทบก็คือ การตัดลดงบประมาณระดับนี้ จะส่งผลกระทบโดยตรงต่ออัตราส่วนความช่วยเหลือทางการแพทย์ของรัฐบาลกลาง หรือว่า Federal Medical Assistance Percentage หรือ FMAP ครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนค่าใช้จ่าย Medicaid ที่รัฐบาลกลางจ่ายให้กับรัฐต่างๆ การลดลงของ FMAP เนี่ยจะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่องบประมาณของรัฐทำให้รัฐต่างๆ มีทางเลือกไม่มากนะครับ ก็คือ 1 ก็คือหาเงินทุนจากแหล่งอื่นมาชดเชย ซึ่งเป็นไปได้ยาก 2 คือลดอัตราการจ่ายเงินหรือว่า capitation rates ให้กับ MCO อย่าง CENTENE 3 คือลดขอบเขตความคุ้มครองของผลประโยชน์ หรือ 4 ก็คือทำให้เกณฑ์การมีสิทธิ์เข้มงวดขึ้น เพื่อลดจำนวนผู้ลงทะเบียนครับ
และผลกระทบโดยตรงต่อ CENTENE ล่ะคะพี่กระทิงจะเป็นยังไงบ้าง
ผลกระทบโดยตรงต่อ CENTENE ก็คือจะมีแรงกดดันด้านรายได้และอัตรากำไรครับน้องหมี เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ของ CENTENE เนี่ยมาจากค่าบริการรายหัวในโครงการ Medicaid การลดลงของอัตราการจ่ายเงินจากรัฐเนี่ยก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ แล้วก็บีบอัดอัตรากำไรอย่างรุนแรงเลยครับ สถานการณ์นี้จะเลวร้ายยิ่งกว่าผลกระทบจากการสิ้นสุดโครงการต่ออายุสิทธิ์ในปัจจุบันอีกนะน้องหมี เพราะมันเป็นการลดอัตราการจ่ายเงินพื้นฐานสำหรับสมาชิกทุกคน ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของกลุ่มความเสี่ยง แล้วก็จะเกิดการสูญเสียสมาชิกจำนวนมากด้วยครับ หากรัฐต่างๆ เลือกที่จะจำกัดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เนี่ย CENTENE ที่เป็นผู้นำตลาด ก็จะต้องเผชิญกับการสูญเสียสมาชิกจำนวนมากครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อรายได้รวมอย่างมีนัยสำคัญเลย และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือความเป็นผู้นำตลาดเนี่ยจะกลายเป็นดาบสองคมไปเลยครับน้องหมี ในสถานการณ์นี้เนี่ยขนาดที่ใหญ่โตของ Centene ในตลาด Medicaid จะกลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด บริษัทจะได้รับผลกระทบจากการตัดลดงบประมาณ Medicaid มากกว่าคู่แข่งรายอื่น ในแง่ของมูลค่าเงินดอลลาร์ที่แน่นอนครับ
โอ้โฮฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่กระทิง ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ คือแย่แน่ๆเลยค่ะ
และโดยสรุปแล้วเนี่ยการตัดลดงบประมาณ Medicaid ในระดับดังกล่าวเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายอย่างล้นหลวงต่อ Centene ครับน้องหมี ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความสามารถในการดำเนินธุรกิจในระยะยาว แล้วก็จะทำให้ราคาหุ้นของบริษัทลดลงอย่างรุนแรงยิ่งกว่าที่เคยเกิดขึ้นจากการถอนเป้าหมายทางการเงินล่าสุดเลยนะน้องหมี
ฟังดูน่ากลัวมากๆเลยค่ะพี่กระทิง แล้ว CENTENE เขามีคู่แข่งเป็นใครบ้างคะ หรือเขาเก่งกว่าคนอื่นในตลาดนี้หรือเปล่าคะ อยากรู้ภาพรวมการแข่งขันของเขาบ้างค่ะ
ได้เลยครับน้องหมีมาดูการวิเคราะห์ภาพรวมการแข่งขันของ Centene กันนะครับ
CENTENE เขามีส่วนแบ่งตลาดเยอะแค่ไหนคะพี่กระทิง
สำหรับส่วนแบ่งตลาดและตำแหน่งทางการตลาดนะน้องหมี Centene เนี่ยเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเทียบได้ในตลาด Medicaid Managed Care เลยครับ โดยมีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 20-22%เลยนะ ซึ่งเกือบ 2 เท่าของคู่แข่งที่ใกล้ที่สุดอย่าง Elevance Health ที่มีส่วนแบ่ง 11%ครับ Molina Healthcare เนี่ยก็เป็นคู่แข่งที่มุ่งเน้นตลาดภาครัฐเช่นกัน แต่มีขนาดเล็กกว่านะ ในขณะที่ United Health Group เนี่ยแม้จะเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่าโดยรวม แต่กลับมีส่วนแบ่งในตลาด Medicaid น้อยกว่าครับ CVS Health หรือ Aetna เนี่ยก็มีส่วนแบ่ง 3%ครับ
โห CENTENE กินขาดเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าเทียบด้านการเงินกับคู่แข่งคนอื่นๆล่ะคะพี่กระทิง
ดีเลยน้องหมี มาดูการเปรียบเทียบทางการเงินกับคู่แข่งอย่าง United Health UNH Elevance Health ELV แล้วก็ Molina MOS กันนะครับ Centene เนี่ยมีการซื้อขายที่ระดับการประเมินมูลค่าที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง United Health แล้วก็ Elevance อย่างมีนัยสำคัญเลย ทั้งในแง่ของอัตราส่วน PE แล้วก็ PS เลยครับ ซึ่งช่องว่างนี้เนี่ยก็ขยายกว้างขึ้นอย่างมากหลังจากการถอนเป้าหมายทางการเงินนั่นแหละ รูปแบบธุรกิจของ Centene เนี่ยเป็นการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงกับโครงการของรัฐบาลทำให้มีความผันผวน และก็มีความเสี่ยงสูงกว่าคู่แข่งที่มีธุรกิจหลากหลายอย่าง UNS แล้วก็ ELV ซึ่ง 2 บริษัทนี้เขามีธุรกิจเชิงพาณิชย์และบริการที่มีกำไรสูง อย่าง Optum ของ UNS แล้วก็ Carelon ของ ELV เป็นเหมือนกันชนจากความผันผวนในโครงการใดโครงการหนึ่งนั่นเองครับ
อืม ฟังดู CENTENE มีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นจริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันมีอะไรบ้างคะ
ครับน้องหมีสำหรับจุดแข็งของ Centene เนี่ยก็คือ ขนาดที่ไม่มีใครเทียบได้ใน Medicaid ครับ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับรัฐบาลของรัฐต่างๆ และก็ตำแหน่งผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดกลาง ACA นั่นเอง ส่วนจุดอ่อนของ Centene เนี่ยก็คือ ความอ่อนไหวอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนแปลงการเบิกจ่ายของโครงการภาครัฐครับ อัตรากำไรที่ต่ำกว่าคู่แข่งที่มีธุรกิจหลากหลาย แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือ ความเปราะบางที่ปรากฏชัดในแบบจำลองการบริหารความเสี่ยงนั่นแหละครับ
อืม ฟังดูทั้งมีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนที่ชัดเจนเลยนะคะพี่กระทิง แล้วบทสรุปการลงทุนกับคำแนะนำสำหรับหุ้น CENTENE ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับน้องหมี มาดูบทสรุปการลงทุนและคำแนะนำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่กรณีที่เป็นบวกหรือ Double Case ก่อนนะ คือโอกาสในการลงทุนในหุ้นคุณค่าสูงที่เป็นผู้นำตลาดครับ
Bull case ฟังดูน่าสนใจเลยค่ะพี่กระทิง
ข้อโต้แย้งสำหรับกรณีนี้เนี่ยตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่าตลาดมีปฏิกิริยาที่รุนแรงเกินไปต่อการถอนเป้าหมายทางการเงิน 2025 นะครับ Centene ยังคงเป็นผู้นำที่ไม่มีใครโต้แย้งได้ใน 2 ตลาดขนาดใหญ่ ที่มีการเติบโตเชิงโครงสร้าง นั่นก็คือ Medicaid และก็ ACA Marketplace นั่นเอง หากฝ่ายบริหารสามารถปรับราคาแผนประกัน ACA สำหรับปี 2026 ได้สำเร็จ แล้วก็เจรจาต่อรองการปรับขึ้นอัตราค่าบริการ Medicaid ได้อย่างเพียงพอเนี่ย ความสามารถในการทำกำไรของบริษัทก็อาจจะฟื้นตัวได้อย่างมีนัยสำคัญจากฐานที่ต่ำมากในปัจจุบันเลยนะ การประเมินมูลค่าในปัจจุบันอาจเป็นจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนระยะยาว ที่ยอมรับความผันผวนในระยะสั้นได้ครับ
อืม ฟังดูมีหวังนะคะ แล้วกรณีที่เป็นลบหรือ bear case ล่ะคะพี่กระทิง
สำหรับกรณีที่เป็นลบหรือ bear case เนี่ยคือ มีดที่กำลังร่วงหล่น ซึ่งยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดครับ ข้อโต้แย้งสำหรับกรณีนี้ก็คือ การถอนเป้าหมายทางการเงินได้เปิดเผยข้อบกพร่องพื้นฐานในการจัดการความเสี่ยง แล้วก็การคาดการณ์ของ Centene นะครับ ความไม่สอดคล้องของภาวะเจ็บป่วยของสมาชิกในโครงการ Medicaid อาจจะยืดเยื้อกว่าที่คาดคิด แล้วก็ไม่มีการรับประกันว่าบริษัทจะสามารถเจรจาปรับขึ้นอัตราค่าบริการที่เพียงพอจากทุกรัฐได้ ธุรกิจ ACA ก็กลายเป็นเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ และความเสี่ยงที่จำนวนสมาชิกจะลดลง 30%ในปี 2026 หากเงินอุดหนุนหมดอายุเนี่ยยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปนะ หุ้นนี้ราคาถูกอย่างมีเหตุผลนะครับน้องหมี แต่ว่านักลงทุนควรหลีกเลี่ยงการพยายามรับมีด จนกว่าจะมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าอัตรากำไรเริ่มมีเสถียรภาพครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วนักวิเคราะห์เขาให้ความเห็นยังไงบ้างคะ
ครับน้องหมี ตอนนี้หุ้นของ CENTENE กำลังซื้อขายอยู่ที่ระดับต่ำสุดในรอบหลายปีเลยนะ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตอย่างมากเลยครับ หลังจากที่ CENTENE ถอนเป้าหมายทางการเงินไปเนี่ย นักวิเคราะห์ก็ได้ปรับลดราคาเป้าหมายลงอย่างรุนแรงเลยนะ โดยเป้าหมายใหม่จากบริษัทต่างๆ เช่น UBS และ JP Morgan เนี่ย ก็สะท้อนถึงการใช้อัตราส่วนการประเมินมูลค่าที่ต่ำกว่าในอดีตอย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ
งั้นพี่กระทิงช่วยบอกราคาเป้าหมายใหม่ของนักวิเคราะห์แต่ละเจ้าได้ไหมคะเผื่อน้องหมีจะได้เห็นภาพชัด
ได้เลยครับน้องหมี ตามตารางสรุปการจัดอันดับและราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์หลังเดือนกรกฎาคม 2025 นะครับ UBS เนี่ยจากเดิม Buy ปรับเป็น Neutral ราคาเป้าหมายจาก 80 ดอลลาร์เหลือ 45 ดอลลาร์ครับ JP Morgan จาก Overweight ปรับเป็น Neutral ราคาเป้าหมายจาก 75 ดอลลาร์เหลือ 48 ดอลลาร์ครับ Jefferies เนี่ยคงที่ Hold ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 47 ดอลลาร์ Cantor Fitzgerald เนี่ยคงที่ Overweight แต่ราคาเป้าหมายจาก 90 ดอลลาร์เหลือ 65 ดอลลาร์ Truist Securities เนี่ยคงที่ Buy ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 84 ดอลลาร์
โอ้โห
เห็นเลยว่าส่วนใหญ่ปรับลดเป้าหมายกันหนักเลยนะคะเนี่ย งั้นเรามีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามใกล้ชิดบ้างคะ
มีแน่นอนครับน้องหมี มีปัจจัยชี้วัดที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะ ทั้งผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่จะประกาศในวันที่ 25 กรกฎาคม 2025 เนี่ย จะสำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะความคิดเห็นโดยละเอียดของฝ่ายบริหารเกี่ยวกับขอบเขตทั้งหมดของปัญหาการปรับความเสี่ยงในตลาด ACA แล้วก็แนวโน้ม MLR ล่าสุดของ Medicaid เนี่ย จะมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ การยื่นอัตราเบี้ยประกัน ACA สำหรับปี 2026 ครับ หลักฐานที่แสดงว่าบริษัทได้ปรับราคาผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อสะท้อนภาวะเจ็บปวดของตลาดที่สูงขึ้นได้สำเร็จเนี่ยจะเป็นปัจจัยกระตุ้นที่สำคัญที่สุดสำหรับการปรับอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นเลยนะ การประกาศอัตราค่าบริการ Medicaid ของรัฐครับ ข่าวสารเกี่ยวกับการปรับอัตราการจ่ายเงินหรือ capitation rate สำหรับปี 2025 และก็ 2026 เนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อกรอบเวลาการฟื้นตัวของอัตรากำไรในส่วนธุรกิจ Medicaid เลยนะ สุดท้ายคือพัฒนาการทางการเมืองครับ ข่าวใดๆเกี่ยวกับการต่ออายุ หรือว่าการหมดอายุของเงินอุดหนุนที่เพิ่มขึ้นในตลาด ACA เนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อแนวโน้มปี 2026 เลยครับ
ได้เลยค่ะพี่กระทิง ฟังแล้วเห็นภาพรวมของ CENTENE ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องน่าเป็นห่วงเยอะแยะ แต่ก็พอจะเห็นทางบ้างแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่กระทิง
ยินดีครับน้องหมี แล้วก็ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด